เพราะมีประโยคคำถามเราจึงมีประโยชน์บอกเล่า เจาะลึกเรื่องราวและเรื่องเล่าของคนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
All systems active.
ช่วงประโยชน์บอกเล่าเราคุยกัน
ในแง่ของระบบการศึกษาเนี่ยจ้ะ การแสดงในมหาวิทยาลัยเนี่ยมัน มันตอบสนองอาชีพไหมในปัจจุบัน
การศึกษาด้านการแสดงใน มหาวิทยาลัยมันป้อน
อืม ผลิต
เอ่อผลผลิต
อืม
เอ่อให้กับเอ่อ ตลาด ในวงการบันเทิงไหม อย่างนี้ใช่ไหมครับก็คือถ้าถ้าโดยตรงแล้วเนี่ยคนที่ออกไปทำงานแน่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นครูสอนการแสดงเป็น
ค่ะใช่ ค่ะใช่ค่ะ
acting coach เป็นคนเขียนบทเป็นผู้กำกับเป็นผู้ช่วยผู้กำกับเป็นคนทำฝ่ายเอ่อ production มากกว่าตัวคนที่จบเรียนละคร สาขาการแสดงแล้วไปเป็นนักแสดงอาจจะไม่ไม่ได้เยอะมากนักครับของของอักษรศาสตร์จุฬาเนี่ยเรียนละคร ไม่ได้เพื่อประกอบอาชีพทางด้านละครเท่านั้นแต่เรียนเพื่อเอ่อทำความเข้าใจกับมนุษย์ด้วยครับเราสามารถเอาไปปรับใช้ทำอย่างอื่นได้เอ่อคนที่เรียนละคร เอกละครแล้วเอ่อเอ่อเลือกสายกำกับเลือกสายเขียนบทเลือกสายแสดงบางทีเอ่อมีทั้งที่จบออกไปแล้วได้ไปทำงานตรงเป็นเอ่อเป็นผู้กำกับผู้ช่วยผู้กำกับ เอ่อไปทำออกแบบนู่นนี่นั่นไปเขียนบทหรือสายการแสดงมีบ้างที่ได้ไปเป็นนักแสดงจริงๆหรือส่วนใหญ่เนี่ยจะจบออกไปแล้วก็ไปเป็นครูสอนการแสดงหรือว่า acting coach ครับแต่ก็มีไม่น้อยที่เอาศาสตร์ที่เราเรียนไปทำอย่างอื่นเลยแล้วก็ดูประสบความสำเร็จในชีวิตด้วย ถามว่ามันมันตอบโจทย์ไหมคือถ้าเป็นระบบการศึกษาระดับอุดมศึกษาจริงๆแล้วนะครับใน ระดับโลกทั่วไปเนี่ย ก็ต้องเรียนเป็น บี เอฟ เอ ครับหรือ Bachelor of Fine Arts สาขาเธีย
บี เอฟเอ
อ่า บี เอฟ เอ คือศิลปกรรมศาสตร์ เหมือนที่คณะ ศิลปกรรมศาสตร์เอ่อมีอยู่ตอนนี้ในหลายๆที่ก็อาจจะ บี เอฟ เอ คือเรียนนาฏศิลป์ไทยนาฏศิลป์ตะวันตก
อ๋อ
เรียนดนตรีแล้วก็เรียนเพื่อเป็นนักแสดงเป็น
ค่ะ
performer เนี่ยครับ
อ๋อ
อ่าซึ่งบางคณะบางมหาวิทยาลัยอาจจะมีแล้วแต่เนี้ยในขณะเดียวกันเอ่อความเข้มข้นของมันถามว่าเทียบเท่ากับในระดับสากลที่เขามีกันไหม เอ่ออย่างในอเมริกาเนี่ยครับเขาก็มี บี เอฟ เอ มี เอ็ม เอฟ เอ ในระดับป.โทนะครับ
ค่ะ
ก็เขาก็มีสายเอ่อ acting เหมือนกัน
อืม
แล้วก็เขาก็เรียนกันอย่างจริงจังเข้มข้นฝึกปอตรีเนี่ยฝึกสี่ปี แล้วก็ต้องแยกสายอีกว่าตัวเองจะเป็นนักแสดงละครเวที
อืม
หรือว่าจะไปสู่ละครทีวี หรือภาพยนตร์ หรือจะไปสาย musical ก็ต้องฝึก พื้นฐานแล้วก็ฝึกเครื่องมือของนักแสดงที่มันต่างกัน แล้วระหว่างเวลาที่เรียนเนี่ยก็จะต้องฝึกฝนทั้งการแสดงในในในมหาวิทยาลัยนั้น แล้วก็ต้องออกไปฝึกข้างนอกด้วย โดยที่ มหาวิทยาลัยหรือว่าครู กับเอเจนซี่จะทำงานร่วมกัน มีแม้กระทั่งว่าต้องฝึกว่าเอ่อเราจะออดิชั่นยังไง ฝึกว่าเราจะถ่าย headshot ยังไง
อืม อืม
อ่า นี่คือที่ที่ที่เคยเห็นมาที่อเมริกาครับ หรือที่คุยกับเอ่อเพื่อนที่เป็นอาจารย์ที่ สอนในมหาวิทยาลัยศิลปะการแสดงที่เกาหลีเนี่ยเขาก็จะ
ค่ะ
เอ่อบอกเลยว่า เอ่อเป้าหมายของเขาเนี่ยชัดเจนมาก คือเป็นโรงเรียนที่ผลิตนักแสดง เพราะฉะนั้นคนที่
ป้อนป้อนอุตสาหกรรมการแสดงโดยเฉพาะ
คน ใช่ครับ แล้วก็เอ่อป้อนเข้าสู่อุตสาหกรรมการแสดงโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยซึ่งเขาไม่ได้มีเฉพาะคนสวยหล่อเท่านั้น เพราะว่า
อืม
บทบาทของตัวละครก็มีมากมายหลายอย่างนะคือเข้ามาปุ๊บเนี่ยต้องเลือกคือเออไม่ใช่แค่นักเรียนเลือกเออโรงเรียนก็เลือกด้วยคนนี้เป็นเออเป็นนักแสดง
นั่นสิ
คนนี้เป็นนักแสดงประเภทเอ่อ character นะ คนนี้ไปเออเป็นไอดอลดีไหม คนนี้เป็นนางแบบนายแบบดีไหมอะไรเงี้ย แล้วก็ให้ฝึกไปตามสายที่คิดว่าจะพัฒนาไปได้ แล้วก็มามีการออดิชั่นทุกทุกอาทิตย์ทุกเดือนเงี้ยครับ เพื่อดูว่าเป็นไปได้ไหมในระหว่างออดิชั่นเนี่ย ก็จะมีเอเจนซี่มาดูด้วย
ของเรายังไม่มีมหาวิทยาลัยที่ทำด้านนี้โดยเฉพาะถูกไหมคะ มันเป็นการปั้นเขาใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าเป็นของที่เกาหลีจะเป็นการปั้นเขาแต่ของของอเมริกาไม่ได้เป็นการปั้นเลยนะครับเอาของอเมริกานี่คือตัวใครตัวมัน เรียนได้ก็เรียนไป คุณเรียนแล้วคุณก็ต้องดิ้นรนต่อนะ ที่จะไปหาเอเจนซี่เอง แล้วคุณก็ต้องไปออดิชั่นเอง
อืม ก็คือเขาเขาก็แยกระหว่างระบบการศึกษากับระบบการทำงานเด็ดขาดออกจากกัน
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าจะเป็นการเอื้อให้แก่กัน แต่ถ้าของเกาหลีเนี่ยก็จะจะค่อนข้างสายตรงกว่ามาก ของเราเองเนี่ยเนื่องจากทัศนคติหลักของเราก็จริงๆแล้วนะครับ
ค่ะ
คือ
ค่ะ
เราเรามักจะเชื่อเรื่องครูพักลักจำ <laughs> คือพอพอเป็นพอเป็นเรื่องของการ
<laughs> ไม่ได้เป็นระบบอะไร <chuckles>
ไม่ได้เป็นระบบ พอเป็นเรื่องของการประกอบอาชีพปุ๊บก็คือเอ้ยมันต้องไปฝึกเอาหน้างานไปฝึกเอาตอนทำจริงสิมันถึงจะรู้เรื่องไปเรียนเฉยๆมันจะไปรู้ได้ยังไง ซึ่งส่วนหนึ่งก็จริงแหละ
อืม
ว่าเป็นเรื่องของการฝึกฝนการแสดงเนี่ยต้องฝึกฝน แต่ว่าถ้าเราฝึกฝนเป็นระบบแล้วก็ได้เตรียมตัวได้เตรียมเครื่องมือของนักแสดงมาอย่างเอ่อเป็นระบบมาตลอดเวลาพอสมควรเนี่ยก็ทำให้เมื่อเรียนจบไปนักแสดงคนนั้นก็จะมีความพร้อมในฐานะนักแสดงที่ดีมากกว่าเอ่ออยู่ดีก็ เอ่อโดนจับโยนลงไปในน้ำเลย แล้วก็ไปกระเสือกกระสนเอาหน้างานได้บ้างไม่ได้บ้างเสียเซลล์บ้างโดนด่าบ้างอะไรเงี้ยเป็นต้นครับ อหรือไปจำอะไรแปลกๆมาบ้าง
อืม คือในความรู้สึกของเราก็คือว่าคนที่อยากจะจะจะเรียนการแสดงเนี่ยในมุมหนึ่งในความคาดหวังของเขาเนี่ยจะต้องมีเรื่องของชื่อเสียงรายได้ที่มันมหาศาลที่มันจะตามเข้ามาอะไรอย่างนั้น
จริงๆแล้วก็ต้องถามตัวเองแหละว่าเราอยากเป็นนักแสดงหรือเราอยากรวยหรือเราอยากเป็นดาราอ่าถ้าอยากเป็นเอ่ออยากรวยด้วยอาชีพนักแสดงก็จะต้องฝึกฝนอย่างหนึ่งอยากเป็นดาราด้วยการเป็นนักแสดงก็จะต้องไปอีก channel หนึ่งอะไรเงี้ยครับคือตั้งหลักตัวเองให้เจอตอบตัวเองให้ได้แล้วก็จริงใจกับตัวเองคือไม่ได้บอกเลยว่าการอยากรวยหรืออยากดังเนี่ยมันผิดอ่าฮะเพียงแต่ว่าเราต้องตอบตัวเองให้ได้เราจะได้ฝึกตัวเองได้ถูกต้องคือถ้าตัวเองคิดว่าฉันอยากเป็นดาราด้วยการเป็นนักแสดงเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องฝึกจิตให้เข้มแข็งมากๆเลยเพราะว่าจะมีคนเข้ามาล้วงเรื่องบ้าบอคอแตกแล้วก็เต้าข่าวต่างๆนานาเยอะแยะมากมายซึ่งไม่จริงเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ขยับไปทางไหนก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะถ้าถ้าถ้าคุณอยากจะรวยด้วยการเป็นนักแสดงเฮ้ยเราต้องทำไงวะเราต้องฝึกฝนตัวเองยังไงให้มีความหลากหลายในการแสดงได้ไหมเราสามารถแสดงบทนู้นนี้นั้นได้มากมายไม่ใช่
<laughs>
fix อยู่ในบทใดบทหนึ่งไหมหรือแม้กระทั่งแบบเราเล่นบทได้แคบน้อยเนี่ยแต่ว่ามันมีความจริงจังและลึกซึ้งในบทนั้นๆที่เราแสดงไหมเรามีวินัยในการทำงานไหมเราเป็นนักแสดงที่เอ่อคนอื่นไว้ใจได้เชื่อถือได้ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นเขาถึงได้จ้างเราไปตลอดแล้วก็ต้องต้องเคารพในสนามหรือใน field นั้นด้วยครับคือถ้าคุณบอกว่าคุณเขาฉันอยากเป็นดาราแต่ฉันไม่อยากให้คนมายุ่งเรื่องชีวิตของฉันอ้าวงั้นคุณอาจจะต้อง
มันก็ไม่ใช่แหละ
ตั้งไม่ใช่แหละคุณต้องตั้งหลักนิดหนึ่งแล้วอืมหรือว่าฉันอยากรวยด้วยการเป็นนักแสดงแต่ถ้าฉันไม่เล่นบทนั้นฉันไม่เล่นบทนี้ฉันยี้บทนู้นนี้นั้นอ้าวไม่ใช่แล้ว คุณต้องหาทางให้เจอว่าคุณจะรักงานของคุณได้ยังไงคุณต้องหาให้เจอว่าเอ้ยต่อให้เป็นละครที่แบบเกรด
อืม
B C D คุณทำยังไงอ่ะให้มันเป็นบทที่น่าสนใจสำหรับตัวเองให้ได้เป็นบทที่เราแสดงแล้วเราเอ่อต้องใช้ศิลปะของการแสดงแล้วคนดูดูแล้วเชื่อบทนั้น
อ
เพราะงั้นมันจะยกระดับละครเรื่องนั้นไปเลยนะครับ
ืม
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม